ไม่พอใจจริงๆ หรือว่ารู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ เปลี่ยนไปใช้ค่ายอื่นได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาเลย ถ้าเราชดเชยแล้วคุณยังรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนค่ายได้เลยค่ะ เปลี่ยนได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่า ไม่มีที่ไหนไม่ล่มค่ะ
วันนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรคะทำไมดีแทคมัน
อันเรื่องจากการเกิดเหตุการณ์คืออันนี้คือตักรับทราบจากคุณบุญชัยมาเนาะก็คือคุณบุญชัยบอกว่า คือ เรื่องของสัญญาณล่มอะค่ะยังไงก็เกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าเกิดขึ้นน้อยหรือเกิดขึ้นมากเนี่ย จะบอกว่า ตอนนี้คนเริ่มมาใช้โทรศัพท์มากขึ้นไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะคือพอมากๆเข้าก็มีการล่มได้ค่ะ ก็จริงๆก็คือ ล่มทุกที่อะค่ะ คือแต่ถ้าไม่สบายใจจริงๆ คุณบุญชัยบอกเลยว่าเปลี่ยนไม่ใช้ดีแทคก็ได้ค่ะ คือคุณบุญชัยบอกว่าเพราะคุณบุญชัยบอกว่า ถ้าอยากสบายใจคือเปลี่ยนไปเลยค่ะ แล้วไปอยู่กับ ไปใช้ทางอื่น แล้วถ้าเกิดตรงนั้นล่ม ก็โปรดเข้าใจทางนู้นด้วย เพราะว่าเราทำงานกับอากาศอะค่ะเราก็ทำงานกับเรื่องของสัญญาณเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของแบบว่าการร่มหรือว่า สัญญาณล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องเกิดขึ้นกับทางคนที่ทำเครือข่ายทางโทรศัพท์อยู่แล้วอะค่ะ แต่ถ้าคืออยากให้สบายใจ เพราะเราเป็นประเทศเสรี คืออยากให้สบายใจคือไม่พอใจจริงๆ หรือว่ารู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ เปลี่ยนไปใช้ค่ายอื่นได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาเลยคุณบุญชัยบอก อันนี้คือคุณบุญชัยฝากมาบอกเลยนะคะ ว่าไม่มีปัญหาเลยค่ะ
แสดงว่าเจอ feedback อะไรมาเยอะใช่ไหมคะถึงขนาด
ก็จริงๆจริงๆก็คือไม่มีที่ไหนไม่ล่มค่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆก็คือ ตอนนั้นตาเข้าไปโอนเงินก็มีบางครั้งที่ตารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอนไม่ได้โอนไม่ได้โอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือตาก็รู้สึกว่าบางทีตาก็ เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าไม่สบายใจก็เปลี่ยนค่ายเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย ใช่
แต่เหมือนพอมีชดเชยมาให้แล้วก็ยังมีกระแสแบบด้าน
นี่ไงคะก็คือถ้าเราชดเชยแล้วคุณยังรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนค่ายได้เลยค่ะ เปลี่ยนได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
อือฮึ
เพราะว่า ไม่มีที่ไหนไม่ล่มค่ะ <laughs> สัญญาณคือมันเป็นเรื่องของอากาศอะค่ะ
จริงๆแล้วผลกระทบในเรื่องนี้มันเยอะไหมคะกับดีแทค
ก็จริงๆมันไม่ได้เยอะเลยค่ะเพียงแต่ว่า มันแค่บางที่เขาบางทีตั๊กกดโอนเงินตั๊กกดไม่ได้อะไรเงี้ยตั๊กก็ไม่เห็นมีใครเรียกร้องอะไรอะไรเงี้ยก็งงๆอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเป็นการชดใช้โดยการไม่ใช้ดีแทคก็โอเคค่ะเข้าใจได้เลยไม่มีปัญหาเลยค่ะ
แต่ว่าคุณบุญชัยก็ไม่ได้ซีเรียสกับ
ค่ะ ไม่ซีเรียสเลยค่ะเพราะว่า ถ้าไปที่อื่นแล้วแบบว่าคุณเจอเหตุการณ์นี้คุณก็จะได้เข้าใจไงค่ะว่า ไม่มีที่ไหนไม่ล่มอะค่ะแต่เราไม่อยากจะบอกว่าที่ไหน ก็ลองไปทำที่นั่นดูก็ได้ค่ะว่าแบบถ้าเข้าไปเยอะๆๆในเวลาเดียวกันจะล่มไหมอะไรเงี้ย
คุณบุญชัยได้ฝากมาบอกอะไรถึงแบบ
เขาฝากมาบอกแค่นี้เลยค่ะ
มองของนักธุรกิจที่เขาแบบว่าทำด้านคลื่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากจะบอกอะไรไหมคะว่ามันแบบ มีปัญหาหรือ
คือไอ้เรื่องของปัญหาก็อย่างที่ตักเรียนไปบอกเมื่อกี้อะค่ะว่าเป็นเรื่องของว่าไม่มีที่ไหนไม่ล่มค่ะถ้าเกิดมีการเข้าไปบ่อยๆเข้าไปหลายๆคนในเวลาเดียวกันนะคะที่คือเข้าไปหลายๆครั้งอะค่ะคือมันก็จะต้องมีขัดข้องแล้วก็ มีสัญญาณล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราจะชดเชยโดยการว่าคุณไม่ใช้ของเราเราไม่กดเลยค่ะไม่กดเลยเปลี่ยนได้ค่ะไม่มีปัญหา ค่ะ
ก็เรียกว่าอยู่ที่ความสมัครใจ
ใช่อยู่ที่ความสมัครใจของเราเรารู้สึกว่าเราไม่อยากใช้ดีแทคแล้วเปลี่ยนไปใช้ที่อื่นเลยค่ะ แต่ก็แนะนำว่าให้ไปใช้ที่อื่นได้เลยค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะ